เนื่องหนึ่งเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องที่มันกระทบกับชีวิตของคนในพื้นที่ก็คือเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่หมู่โนะสุไหงโกลกนราธิวาสสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าน่าจะเข้าสู่สัปดาห์ของการฟื้นฟูแล้วเพราะเหตุเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะยี่สิบเก้า
ครับ
กรกฎาคมตอนนี้มีการรื้อถอนสิ่งปรักหักพังต่างๆเข้าไปทำความสะอาดพื้นที่อย่างภาพที่เรานำเสนอมาตลอดเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาเนี่ยโอ้โหเข้าไปรื้อค้น
ครับ
สิ่งของที่มันเป็นเศษซากอะเอาออกมาอะไรที่ซ่อมได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เข้าไปซ่อมแซมให้สบตเองก็เตรียมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเข้าไปฟื้นฟูตลาดมูโนะเป็นตลาดชุมชนเอาของราคาถูกเอาสินค้าดีราคาพิเศษมาจำหน่ายแล้วก็จะสร้างรายได้สร้างอาชีพบนวิถีชีวิตและอัตลักษณ์เดิมด้วยค่ะทางจังหวัดนราธิวาสและจิตอาสานะคะก็มีการระดมจิตอาสาพระราชทานแล้วก็จิตอาสาต่างๆเนี่ยนะคะมาช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนราธิวาสก็เข้าไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนบ้านที่เสียหายบางส่วนเนี่ยซ่อมไปแล้ว สองร้อยหกสิบเอ็ด หลังอันนี้คือที่แล้วเสร็จด้วยนะคะยังเหลืออีก สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หลังค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจ่ายไฟไปแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังคงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หลังการประปาส่วนภูมิภาควางท่อประปาไปแล้ว ห้าสิบแปด หลังคงเหลืออีก หนึ่งร้อยสาม หลังและอีก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังอยู่ระหว่างของงบประมาณเพื่อจะเข้าไปวางท่อ ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสเองก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบคัดกรองกลุ่มเปราะบางที่ประสงค์ขอความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยค่าเช่าบ้านดำเนินการไปแล้ว ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือนค่ะ ตอนนี้คงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือนแล้วก็มีความประสงค์จะอยู่บ้านเช่าอีก สามสิบ คนด้านสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสสำรวจความต้องการด้านแรงงานของผู้ที่ได้รับผลกระทบสำรวจไป สองพันห้าร้อยสิบสาม คนนะคะและผลสำรวจล่าสุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนพบว่าต้องการที่จะหางานทำ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนแล้วก็ต้องการฝึกอาชีพ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ
ในส่วนของการรื้อถอนสิ่งปรักหักพังต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไปทำความสะอาดในพื้นที่เพราะว่าเขาเตรียมที่จะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคุณสนั่นพงษ์อักษรกับฝ่ายปกครองของอำเภอสุไหงโกลกก็ลงไปสำรวจความยินยอมของประชาชนที่จะให้รื้อถอนบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยนะขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางสำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาสกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองเขาก็ออกแบบการจัดผังที่ดินใหม่ในบ้านเรือนตรงที่มันเสียหายราบเป็นหน้ากลองแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ไหนๆก็ทำใหม่แล้วก็จัดผังเมืองใหม่เลยออกแบบผังใหม่ออกมานะครับอย่างที่เมื่อวานรายงานไปว่ามีอยู่สามแบบให้ชาวบ้านเขาโหวตเลือกกันนะฮะซึ่งเขาก็จะพยายามทำให้บ้านทุกหลังเนี่ยติดถนนจะได้เปิดหน้าบ้านเนี่ยค้าขายได้เลยเพราะว่าตรงนี้เดิมมันก็เป็นตลาดอยู่แล้วขณะที่ยอดบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสย้ำนะชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะธนาคารกรุงไทยนะเลขบัญชี เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก หก หนึ่ สองสองศูนย์ ไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ ต้องกรอกไปตามนี้เท่านั้น ยอดล่าสุดเนี่ยอยู่ที่กว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทแล้วครับ
ขณะเดียวกันค่ะกองทัพเรือก็จัดชุดทหารช่างสองชุดปฏิบัติการเข้าไปซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะหนึ่งหลังที่เข้าไปดำเนินการก็คือบ้านของพนิดาคุณพนิดาทักษิณาเวชซึ่งได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันนี้ค่ะส่วนบ้านของคุณแม่ลีเมาะเจอาแมะได้รื้อถอนหลังคาแล้วก็โครงสร้างบ้านจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าสำรวจบ้านของนางมารียาตีไซนูเพื่อซ่อมแซมต่อไปค่ะจนถึงวันนี้กองทัพเรือซ่อมไปแล้วสิบเก้าหลังคาเรือนค่ะ ส่วนการช่วยเหลือด้านอาชีพนะคะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.แล้วก็ทางคุณทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมหารือการฟื้นฟูพื้นที่ตลาดมูโนะวางแผนกันไว้ว่าจะทำให้ตลาดมูโนะเนี่ยเป็นตลาดชุมชนที่มีการขายสินค้าราคาถูกตามวิถีชีวิตแล้วก็ตามอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ดั้งเดิมจะได้เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการจำหน่ายสินค้าให้กับกลุ่มคนที่เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็มาติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยโดยทางผู้แทนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะลงพื้นที่ไปทำประชาคมไปสำรวจความต้องการของชาวบ้านค่ะซึ่งการดำเนินการเนี่ยก็จะต้องไปรับฟังความต้องการไปรับฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่เป็นหลักนะคะไปพูดคุยกันว่าคนในพื้นที่เขาต้องการอะไรต้องการแบบไหนค่ะ